สวัสดีครับผมชื่อนายปิยพงศ์วุฒิยากรัตครับผมอยู่ที่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาครับอาชีพรับราชการศาลจังหวัดสีคิ้วครับผมพอดีคุณแต่งมาสร้างบ้านที่หมู่บ้านนี่แหละครับบ้านคุณจักริดอยากสร้างบ้านขึ้นมาก็เลยดูในเพจดูใน Facebook ก็มีคนคอมเมนต์ในทางที่ดีๆเยอะก็เลยไปหาคุณแต่งที่บ้านคุณจักริดก็เลยได้เบอร์โทรมาแล้วก็ติดต่อแล้วก็คุยกันมาเรื่อยๆครับผม เหมือนคอมเมนต์ใน Facebook จะมีแต่คุณแต่งจะให้คำแนะนำที่ดีเงี้ยครับผมไปหาแกก็มาดูพื้นที่มีลูกน้องมาวัดที่วัดอะไรให้เงี้ยครับก็เลยตัดสินใจเลยเพราะว่ายังไงก็จะสร้างบ้านอยู่แล้วครับผม คุณแต่งเหมือนไม่ใช่ผู้รับเหมาเหมือนได้เป็นพี่น้องกันครับได้ปรึกษาว่าถ้าตรงไหนไม่ดีก็จะบอกแกแก้อย่างเงี้ยครับประทับใจแกนะครับแกจะให้คำปรึกษาตลอดเหมือนตอนแรกเราก็เหมือนอย่างคนทั่วไปนะว่าอาจจะไม่รู้ว่าตรงนี้ต้องทำยังไงตรงนี้ต้องทำยังไงก็มีคุณแต่งนะครับที่ปรึกษาว่าตรงนี้เป็นอย่างนี้นะประมาณนี้ครับก็ได้แบบออกมาก็ถูกใจครับผมตรงตามแบบครับผม ถ้าใครที่คิดอยากสร้างบ้านตอนนี้ก็เซียนบ้านเล็กเป็นบริษัทที่ดีครับก็อยากให้เซียนบ้านเล็กเข้าไปอยู่ในตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งของคนที่จะสร้างบ้านเงี้ยครับผมคุณแต่งก็จะ support ตลอดดูแลตลอด ครับผมสร้างบ้านกับเซียนบ้านเล็ก ถูกสวยดีครับผม